กลับมากันต่อนะคะในเบรกที่ 2 ของรายการของเรานะคะนี่เลยโอ้ยอยู่กับนี่เลยเห็นแล้วหิวลัน เห็นแล้วอยากกินนะคะสำหรับน้ำพริกครัวเจ๊แอนนะคะแอนโทเนียโพซิลรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งคุณผู้ชมนะคะเธอออก packaging นะครับน่ากินมากเป็นสินค้าน่ากินมาก packaging เธอก็น่ารักนะ สำหรับน้ำพริกครัวเจ๊แอนนะคะมีทั้งหมด5สูตร5รสชาตินะคะ อร่อยทุกรสแต่ที่ฉันติดใจกินทุกวันเขาบอกว่าเห็นเรากินนะรันเขาสั่งซื้อกันนะเพราะว่าฉันกินในรายการนะ น้ำพริกนี่เลยนะคะกากหมูกรอบอร่อยอันนี้อร่อยจริงน้ำพริกกากหมูนี่อย่างนี้เลยกินแล้วกินอย่างนี้เลยรสชาติอย่างนี้จริงๆไม่โกหก ไม่โกหกกากหมูนะ 70% จกตั้งแต่แจ้งวัฒนะยันรามอินทราหน้าแฟชั่นยังจกกากหมูไม่หมดเลยอ่ะ กากหมูเยอะมากแล้วก็เปิดกี่วันกี่วันก็ยังกรอบอยู่แต่เขาบอกนะครับเปิดวันกระปุกหนึ่งวันหนึ่งหมดแล้วค่ะเพราะกินเล่นมันเป็นน้ำพริกกินเล่นลังเข้าใจป่ะ อร่อยมากกรอบนะคะอีกหนึ่งรสชาตินะคะน้ำพริกเห็ดเข็มทองต้มยำ เผ็ดร้อนด้วยเครื่องต้มยำแล้วก็อูมามินะคะไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ3น้ำพริกแซลมอนไข่เค็มเผ็ดซิซาร์นะกับเนื้อแซลมอนอัดแน่นนะคะแล้วก็มีเนื้อไข่เค็มคลุกเคล้าสุดแสนจะแซ่บอร่อยนะคะ4น้ำพริกอกไก่สุดเด็ดรสเผ็ดร้อนไม่เหมือนใครเพลิดเพลินเข้ากับทุกเมนูจะกินกับข้าวเปล่ากินกับข้าวสวยกินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่อร่อยอย่างแน่นอนน้ำพริกสูตรสุดท้ายนะคะน้ำพริกจริงจังหมาล่าใส่ปลาจริงจัง 90% เนื้อปลากรอบกรอบอร่อยแล้วก็คลุกเคล้าไปด้วยรสชาติของหม่าล่า ติดลิ้น คลุกกับข้าวกินกินกับไข่เจียวไข่ต้มไข่ตุ๋นไข่ทอดได้หมด พี่เต๋าบอกเลยว่าแค่มีน้ำพริกครัวเจแอนอร่อยแล้วก็เสิร์ฟถึงบ้านคุณแล้ววันนี้ง่ายๆนะคุณผู้ชมนะคะมาพร้อมโปรโมชั่น4กระปุกราคาปกติ436 บาทไม่ขาย เราขายเพียง370 บาทเท่านั้น370 บาทเท่านั้นสแกน QR code แล้วสั่งซื้อได้เลยเมื่อวานมีคนมาบอกว่าน้ำพริกเหลือกระปุกหนึ่งแล้วสั่งมาอาทิตย์หนึ่ง เหลือกระปุกเดียวแล้วรีบสั่ง รีบสั่ง4กระปุก370นะคะสแกน QR code แล้วสั่งได้เลยสำหรับน้ำพริกครัวเจแอน ไม่อร่อยดิฉันไม่เชื่อว่าคุณแสดงว่าคุณยังไม่ได้กินถ้าคุณกินแล้วคุณต้องบอกเลยว่าอร่อยและอร่อยมากด้วยสำหรับน้ำพริกครัวเจแอนรีบสั่งนะคะ มากันในข่าวของวงการนางงามจักรวาลใช่ไหม วงการนางงามจักรวาลนะคะสะเทือนวงการนางงามจักรวาลล่าสุดเขาบอกว่าซาอุใช่ไหมจะส่งใช่ไหมก็นางงามเขาก็สวยเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเป็นพวกแขกนะพวกนี้ตาสวยนะคะ ลุ้นนะคะ ลุ้นนะคะที่จะมาชื่อว่าเบรี่ใช่ไหมบุกเวทีจักรวาลเนี่ยเขาดูหน้าหน่อย โอ้โหโคตรสวยเลยอะทำเอาแฟนนางงามนะคะทั่วโลกคือฮากันเมื่อมีรายงานข่าวว่า มาลังห้าเหรออุ้ยสวยจังเลยอะลัน เฮ้ยมันสวยไปไหมอะ แกอันนี้มันคือ missuniverse เลยนะ มาลังห้ามาลังก้าเหรอมาลังห้าเหรอ จาเบรี่เหรอนางแบบสาวเชื้อสายอิหร่านอเมริกัน โคตรสวยอะ ซึ่งชื่อเขาบอกว่าลงชื่อเป็นผู้เข้าประกวดนางงามอิหร่าน หลังจากที่ลิขสิทธิ์เนี่ยตกเป็นของไทยกับเม็กซิโกใช่ไหมลันสมัยก่อนอิหร่านเนี่ยถ้าเป็นอเมริกันอิหร่านจะไม่เอาเลยไอ้หยอ ไอ้หยอถ้าหุ่นอย่างนี้น่ากลัวนะ หุ่นเหมือนแอนโทเนียเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วดูสะโพกสิฉันชอบมากผู้หญิงสะโพกใหญ่ๆเนี่ย นะคะ เขาบอกว่าเป็นอิหร่านอเมริกันหลังจากลิขสิทธิ์เนี่ยตกไปเป็นของไทยกับของเม็กซิกันเนี่ยนะคะ ประเทศ หลายประเทศที่ไม่ถูกกับอเมริการันเข้าใจป่ะเขาก็จะเริ่มส่งนางงามกันมาเยอะเพราะว่าที่เขาไม่ส่ง missuniverse เนี่ยเพราะว่าเขาไม่ถูกกับสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะประเทศอย่างอิหร่านอย่างเงี้ยนะคะหรือประเทศที่เป็นมุสลิมบางประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่ส่ง แต่เมื่อเปลี่ยนมือผู้จัดนะคะเป็นลาอูนกับแอนจักรพงษ์ใช่ไหมเขาก็ถือว่าไม่เกี่ยวกับอเมริกาแล้วเจ้าของเปลี่ยนมือแล้วเขาก็เลยเริ่มทยอยส่งเห็นว่าปีนี้เนี่ยจะลงกันประมาณ100กว่าประเทศนะลัน จากเมื่อก่อน60 70 80ตอนนี้เห็นเขาบอกว่าไปดิวกันมาเนี่ยได้กว่า100กว่าประเทศแล้วนะคะลงชื่อเป็นผู้เข้าประกวดมิสอิหร่านนะคะแล้วหากเธอสามารถคว้ามงกุฎมาได้เนี่ยเธอก็จะเป็นตัวแทนในการประกวดต่อไปในเวที Miss Universe 2024 ที่เม็กซิโกค่ะ นะคะ ถ้าเธอได้นะแล้วเธอภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วเพราะเธอเป็นลูกครึ่งเนาะ สำหรับนะคะจาเบลี่เนี่ยนะคะปัจจุบันอายุ34 ปีอุ้ยยังสวยอยู่เลยอะแต่ Miss Universe เขาไม่จำกัดอายุแล้วนี่ เธอมีผู้ติดตามใน Instagram กว่า 4,400,000 คน แถมมีชื่อเสียงของเธอเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเพราะก่อนหน้านี้เธอได้เฉิดฉายในงานเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานครั้งที่ 76 เมื่อปี 2023 ซึ่งหลายคนต่างพากันชมว่าเธอสวยมากสวยจริงมงนอนมาเลยหรือบางคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นที่หนึ่งของบ้านเขา ให้ได้ก่อนโอ้โหถ้าอิหร่านยังไม่เลือกอย่างนี้กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วลัน ถ้าอิหร่านยังไม่เลือกอย่างนี้กูไม่รู้จะพูดยังไงแล้วว่าเพราะว่าคนอิหร่านสวยนะ คนอิหร่านเนี่ยถ้าเกิดใครได้ดูสารคดีประเทศอิหร่านเนี่ยผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่หน้าตาดี หน้าตาดีแล้วก็ผู้หญิงสวย แต่ว่าเราก็จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่บางคนเขาจะปิดหน้าใช่ไหม แต่เวลาเขาอยู่บ้านเขาจะเปิดหน้าตาเขาชัดจมูกเขาโด่งตาเขาหวาน ผู้ชายเขาจะตาหวานจมูกโด่ง แต่เขาขาวนะเขาจะขาวเขาจะไม่ดำ เขาจะเหมือนอิตาลี เขาจะเหมือนอิตาลีแต่เขาเป็นเปอร์เซีย หน้าตาดีอิหร่านเนี่ยหล่อมากสวยมาก นะคะดิฉันเคยคิดในใจเลยอยากจะหาผัวเป็นหนุ่มอิหร่านแต่เขาบอกเข้าประเทศยากมากนะรัน กว่าจะขอวีซ่าผ่านนี่ยากมากนะกว่าจะเข้ากรุงเตหะรานนี่ยากมากนะอิหร่านเนี่ยไม่ได้เข้าง่ายๆนะพี่เต๋าบอกเลย สแกนคนด้วยนะรัน โอ้จริงๆนะคะแล้วคนอิหร่านรู้จักเมืองไทยหมดนะ รู้จักอะไรรู้ไหม พัทยา <laughs> พัทยา คนอิหร่านชอบมาเที่ยวพัทยาอันนี้เรื่องจริงนะ คนอิหร่านชอบมาเที่ยวพัทยา หนุ่มๆอิหร่านมาเที่ยวพัทยาเขาบอกว่าเป็นประเทศที่เขาไม่ต้อง อะไรเกี่ยวกับศาสนาเยอะเขามาเที่ยวพัทยาเขาสามารถจะฟรีสไตล์เป็น real ของเขาได้เลย เขาบอกไปถามคนอิหร่านเขาบอกรู้จักประเทศไทยไหมเขาบอกรู้จักพัทยา นะคะ ก็รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าเบรี่ใช่ไหม ในวัย 34 ปีสวยขนาดนี้จะได้มงมิสอิหร่านยูนิเวิร์สหรือไม่นะคุณผู้ชมนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวนะคะวิจารณ์สนั่นนะคะเขาชื่ออะไรอะรัน DojaCat เหรอร่วมงาน Met Gala เหรอ 2024 ด้วยลุคเปียกเหรอเผยอะไรอะร่างวาบหวิวเนี่ยเขาดูหน่อยได้ไหม เขาดูได้ไหม อ๋อเหรอเดี๋ยวนี้มันก็ชุดมันประหลาดประหลาดขึ้นมาเนาะ ล่าสุดกลายเป็นไวรัลนะคะ DojaCat นะคะ DojaCat นะคะมาร่วมงาน Met Gala ขออภัยค่ะนะคะโดยโดจาเนี่ยนะคะได้นำเสนอนะคะลุคเปียกปอนนะคะด้วยสีขาวชุดเดรสยาวคลุมเรือนร่างนะคะ ออกมาโดนฝนใช่ไหมสีขาวทั้งชุดนะคะแต่กลับมีรายละเอียดความเปียกที่เผยให้เห็นเรือนร่างอย่างชัดเจนจนทำให้ ท่าทางการนำเสนอของชุดของเธอเนี่ยคือการเอามือเนี่ยปิดหน้าอกแล้วก็ปิดน้องสาวเนาะนะคะชุดดังกล่าวมาจากแบรนด์นะคะเวมอง <laughs> Vetements เหรอ Vetements ใช่ไหม Vetements เจ้าของความอะไรอะกบฏเหรอ เป็นกบฏด้วยนะคะ ถ้าบ้านเราก็ชุดแม่ชีเปียกน้ำเนาะ นะคะ ถ้าว่าสำหรับนะคะในงานนี้เนี่ยนะคะความเขาบอกขบฏใช่ไหมดูจะไม่ใช่เรื่องที่น่าสนใจมิหนำซ้ำยังเป็นเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่เพราะความโป๊เปลือยของชุดเพราะปัจจุบันเนี่ยลุคพรมแดงของคนดังจำนวนไม่น้อยก็เผยเรือนร่างกันอย่างโจ่งครึ่มนะฮะ นะฮะแต่สิ่งที่คนวิจารณ์ก็เป็นหลักคือตีความธีมและก็ถ่ายทอดออกมาอย่างผิดเพี้ยนนะคุณผู้ชมขานะคะแต่มีบางคนแต่งเป็นทรายนะพี่เต๋าเห็นน่ะ บางคนก็แต่งเป็นน้ำแข็งใช่ไหม คนนี้ก็สวยนะ แล้วคนไหนที่ถือกระเป๋าน้ำแข็งอ่ะ งานนี้ไบร์ทวชิรวิทย์ไปด้วยใช่ไหม แต่ไบร์ทแต่งเป็นแวมไพร์ใช่ไหม กูนึกว่าแวมไพร์ Queen of Vampire เรื่องนะหนังเรื่อง Queen of Vampire อ่ะที่ว่าน้องคนที่เขาเล่นเป็นผิวสีแล้วเขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ เขาแต่งเหมือนอีพระเอกคนนั้นเลยอ่ะที่เป็นพระเอกเรื่องอะไรนะ Queen of Vampire อะไรของเขาอ่ะสมัยก่อนนานแล้วยุค 90 น่ะ แต่ไบรท์ก็หล่ออยู่นะก็หล่ออยู่ชุดเชิ้ตก็ใช้ได้อยู่แต่งเหมือนแวมไพร์ดี แปลกดีชอบเปลี่ยนลุคการแต่งตัวแล้วดูหล่อดีชอบนะคะ อ่ะ มากันต่อใช่ไหมยังอยู่ในงานใช่ไหมลันล่าสุดนะคะ CamilaCabello อู้ตายแล้วชื่อแต่ละคนอีรันมึงให้กูอ่านนะสร้างความแปลกใหม่ที่หลายคนไม่เข้าใจนะครับกว่าเขาบอกในงานพรมแดงใช่ไหมถือก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่แล้วมึงไม่เย็นเหรอวะ <laughs> แทนที่จะเป็น ถือกระเป๋าใช่ไหมอ๋อเป็นอย่างนี้เหรอรันน้ำแข็งจริงหรือเปล่าแก น้ำแข็งจริงเหรอแล้วน้องเขาไม่เย็นเหรอ อ๋อน้ำหยดอยู่ อ๋อเหรอแล้วมีกุหลาบอยู่ข้างในน้ำแข็ง เดี๋ยวนี้มาแปลกๆเนาะ โอ้โหกว่าจะละลายมึง กว่าจะละลายกูว่ามืออ่ะมือไปก่อนไหมอ่ะ โอ้แต่ก็แปลกดีนะแต่ก็สวยนะ คือสวยนะแต่บ้านเราอย่างนี้เยอะนะน้ำแข็งขูดน้ำแข็งใสอ่ะ แต่ว่าเราไปถือเขาหาเราบ้าสิถ้าถือช่วงสงกรานต์คงไม่มีปัญหาอันนี้ถือเข้างานใช่ไหมเฮ้ยแต่โอเคนะฉันชอบนะ ฉันชอบนะฉันว่าเป็นไอเดียดีดูเป็นกระเป๋านะ ดูเป็นกระเป๋าแต่ว่าถือเป็นน้ำแข็งเอ้ยโอเคโอเคอันนี้ฉันซื้อฉันชอบ ฉันชอบอันนี้ฉันชอบ โอเคโอเค ดีกว่าเป็นแม่ชีตกน้ำเมื่อกี้อีกอ่ะ อันนี้โอเคแต่ว่าอันนี้จะทรมานมือนะรันเพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จกว่าจะนู่นกว่าจะนี่อ่ะรันเข้าใจใช่ไหมเพราะน้ำแข็งมันถือนานๆมันจะชานะเธอ โอ้อันนี้ฉันชอบนะเขาบอกชุดนางก็ไม่ธรรมดาเพราะชุดราตรีของนางชุดราตรีของนางประกอบไปด้วยนะครับเพชรจากชวาลอฟสกี้นะคะจำนวน 250,000 เม็ด ใช้เวลาในการปัก 450 ชั่วโมง คือคนปักตายไปเรียบร้อยแล้ว และชุดนี้ก็มีน้ำหนักถึง 6 กิโลกรัม เพราะมันหนักคริสตัลชวาลอฟสกี้ไง ถ้าใช้ชวาลอฟสกี้แท้มันก็จะหนักนิดนึงนะคะ คนปักส่วนใหญ่จะตายค่ะรันกูเคยค่ะ สมัยก่อนทำชุด Best Evening Gown ไข่มุกทั้งชุด คนปักตาบอดค่ะนะคะ พองานหน้าบอกไม่เอาแล้ว แต่ของฉันได้ best นะ ได้ชนะนะ เวทีหนึ่งนะ ไม่เอ่ยชื่อเนาะ ฉันได้ชนะเนาะ ฉันชนะเลย ปักชวาลอฟสกี้หรือปักอะไรที่มันละเอียดละเอียดนะ พี่เต๋าบอกเลยว่า สงสารคนปัก คนปักตาบอดค่ะ ชุดนางงนางงามอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาปักหมดเขาไม่ยิงกาว ชุดถ้าให้สวยต้องปักเขาจะปักปักปักแล้วปักแน่นๆสวยๆเพื่อให้เล่นไฟ และชวาเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มีเงินเยอะเราก็เล่นชวาเกาหลีซื้อที่ประตูน้ำขายเป็นกิโลมีทุกสีนะคะมีทุกสีนะคะก็ปักลงไปเดี๋ยวนี้เขาเล่นเล่นกันสวยๆทั้งนั้นเลยชวาน่ะนะคะแต่ลูกสาวที่เปิดร้านก็ไปแล้วไปชเวฟแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วลูกสาวกูพักผ่อนยาวแล้ว <laughs> ที่ทำชวารัน ทำชวาทำไข่มุกอะไปแล้วลูกแม่ ที่มีข่าวว่าเจ้าของร้านโดนรวบตึง นั่นแหละไปแล้วไม่รู้ออกมาหรือยัง <laughs> ไปพักผ่อน นะคะ อ่ะคุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวเราจะลากันไปพร้อมน้ำพริกแอนโทเนียนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งชุดราตรีแอนโทเนียเขาปักตาบอดเหมือนกันนะ ชุดนั้นนะร้านน้องพี่เต๋าเองอะเมเรียตอะนะคะ แอนโทเนียโพซิลนะคะรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งออกผลิตภัณฑ์นะคะเป็นน้ำพริกนะคะน้ำพริกครัวเจแอนอร่อยอร่อยกล้าพูดตรงนี้อร่อยเต็มปากเลยไม่มีแอปไม่มีอะไรเพราะกินแล้วอร่อยจริงน้ำพริกกากหมูอร่อยมากสั่งเยอะๆอันนี้อร่อยจริงนะคะจบตั้งแต่แจ้งวัฒนะยันรามอินทรากากหมูยังไม่หมดเลยใส่กากหมูแน่นตั้ง 70% นะฮะแล้วก็น้ำพริกเห็ดเข็มทองนะคะรสชาติเผ็ดร้อนครบเครื่องต้มยำนะคะแล้วก็น้ำพริก แซลมอนไข่เค็มนะคะคลุกเคล้ากับเนื้อแซลมอนนะที่อร่อยกลมกล่อมแล้วก็มีไข่เค็มด้วยนะคะกินแล้วตัดกันเลยนะฮะน้ำพริกอกไก่สูตรเด็ดเผ็ดร้อนเข้ากับทุกเมนูน้ำพริกจริงจังหม่าล่าใส่ เนื้อปลาจริงจัง 90% กรอบทุกตัว กรอบทุกตัวแล้วก็มีรสชาติหม่าล่าติดลิ้นกินกับข้าวสวยข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือคุณจะกินเล่นก็ได้เพราะมันอร่อยแล้วก็เพลินนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรนะคะ370 บาท4กระปุก4กระปุก370 บาทลดแล้วสั่งซื้อสแกน QR code สั่งได้เลยเพราะหลายคนบอกว่าซื้อไป3วันหมดซื้อไป4วันหมดรีบสั่งของกินกินได้เรื่อยๆ370 บาทสแกน QR code 4กระปุกพักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ